ดีครับ วันนี้มีเกม Dead Rails กันแล้วผู้ชม วันนี้ Dead Rails ได้อัปเดตมาเป็นอัปเดตที่เล็กๆมากผู้ชม ยังไม่ใช่อัปเดตใหญ่นะ ผมไม่รู้ว่าคนสร้างเขาบิดหรืออะไรกันแน่ เป็นอัปเดตที่เพิ่มอะไรไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ผู้ชม quest รายสัปดาห์ก็ยังไม่มานะ น่าจะมาพรุ่งนี้ผู้ชมถึงจะเปลี่ยนนะ ใครยังไม่ทำรีบไปทำผู้ชม ซึ่งตอนนี้ quest ไม่โหลดด้วย bug bug กิน มาดูอัปเดตอย่างแรกผู้ชมอยู่ตรงนี้เลย เป็นห้องผู้ชม จะมีห้องใหม่เข้ามานะ ไอห้องอันนี้สีฟ้าผู้ชมป้ายสีฟ้าคือห้องสำหรับมีไมค์ส่วนป้ายสีเหลืองคือห้องสำหรับคนที่มีดาวสิบดาวขึ้นไปผู้ชม ห้องแรกเป็นห้องมีไมค์นะ ถ้าผู้ชมมีไมค์ก็สามารถไปห้องนี้ได้ ไปใช้ไมค์คุยกันได้นะ ส่วนห้องนี้จะเป็นห้องที่ต้องสิบดาวขึ้นไปเท่านั้นผู้ชม ผ่าน challenge สิบ challenge นะ ก็คือเข้ามาในห้องเนี้ย ถ้าผู้ชมแต่ไอจะเจอแต่พวกที่แบบมีประสบการณ์การเล่นมานิดนึงแล้วผู้ชม ก็คือผ่าน quest อะไรมาบ้างแล้วนะสิบดาวขึ้นไปเห็นหมดเอเห็นไหมผู้ชมสิบดาวขึ้นไปกันหมดเลยนะ นี่จะเป็นระบบใหม่ผู้ชม มีสองห้องไม้ลองนะ ผมว่าห้องไอห้องไม้น่าสนใจอยู่จะสื่อสารกันง่าย ต่อไปอาชีพใหม่ผู้ชม มีอาชีพใหม่มาทั้งหมด สาม อาชีพนะ เนื่องจากอาชีพแรกอาชีพ King หรืออาชีพราชาผู้ชมราคา เจ็ดสิบห้า บอล ความสามารถก็คือเขา damage จะเพิ่มขึ้นและเลือดก็จะเพิ่มขึ้น ถ้าในทีมเรามีคลาสนี้ผู้ชม คลาสอัศวินนี่ ต้องเพื่อนเล่นคลาสนี้หลายๆคนนะไปกัน สิบ คนให้เล่นคลาสอัศวินแล้วเราเล่นคลาสราชาคนเดียว เราจะถึกแล้วก็ damage แรงขึ้นนะผู้ชม คลาสอัศวินก็จะเป็นคลาสใหม่หนึ่งคลาสนะ คลาสต่อไปคลาส Tycoon นะผู้ชม คลาสนี้ก็คือเราจะตีใกล้แรงขึ้นแล้วจากพวกอาวุธนะผู้ชม แล้วก็มีเลือดที่เพิ่มขึ้นตามตังที่เรามี ก็คือคลาสนี้ท่านผู้ชมยิ่งรวยยิ่งเก่ง แต่ว่ามัน max ที่ สองพัน ดอลนะ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูว่าคลาสนี้ถ้าผมเริ่มต้นมาแค่ เจ็ดสิบ ดอลนะผู้ชม damage มันจะเท่าไหร่นะ คือถ้า เจ็ดสิบ ดอลมัน one shot ซอมบี้ได้ผมว่ามันก็แรงมากแล้วนะ เดี๋ยวมาลองกันผู้ชมคลาสนี้รอบนี้อาจจะเป็นคลาส tier S ใหม่นะผู้ชมคลาส Tycoon เนี่ยผมดูแล้วน่าจะโกงมากเลยนะคลาสนี้ ราคา เจ็ดสิบห้า บอลนะผู้ชมเท่าราชาไอเท่าคลาส King เลยนะ กดซื้อไปให้หมดครับ ซื้อไปเลย เจ็ดสิบห้า บอลต่อไปอาชีพสุดท้ายผู้ชม เจ็ดสิบห้า บอลเท่ากันนะราคาอัศวิน spawn มาพร้อมกับเกราะแล้วก็ดาบไม่มีอะไรผู้ชมอาชีพนี้ไม่มีความสามารถอะไรนะคือเริ่มต้นมาได้หมวกเกราะแล้วก็เกราะตัวแล้วก็ดาบมาผู้ชมก็เหมือนอาชีพของ Iron ขาดนะ แต่ว่ามันไม่วิ่งช้าผู้ชม แต่ไม่มีเกราะไหลนะ Iron ขาดจะมีเกราะเต็มตัวประมาณนี้ เดี๋ยวผมเริ่มจากอาชีพแรกก่อนแล้วกันเนาะอาชีพ King เดี๋ยวมาลองใช้ให้ดูว่าจะมีอะไร อืมเข้าเกมมาผมไม่ได้อะไรนอกจากพวกนะผู้ชม คืออาชีพ King มันจะโหดก็ต่อเมื่อมีเพื่อนที่เล่นเป็นอาชีพอัศวินอยู่ในนี้นะ แต่ผมอยากรู้ว่าไอ้ damage ที่มันเพิ่มเข้ามาเนี่ย ถ้าเราไม่ได้เอาเพื่อนมาเล่นด้วยมันจะเพิ่มหรือเปล่า หรือจะเป็นแบบคนธรรมดา เดี๋ยวผมมาลองให้มอนตีสักฮิตหนึ่งคุณผู้ชม มาแล้วมาแล้ว อุ้ย เอ้ยผู้ชมกระสุนปืนใหม่ กระสุนปืนผู้ใหม่นะนี่เป็นปืนใหม่เดี๋ยวผมมาให้ดูในคลิปนี่แหละ เดี๋ยวขอลอง damage ก่อน ไหนลองตีสิ เท่าเดิมผู้ชมไม่ได้ถึกขึ้นเลยนะสำหรับอาชีพไอราชาเราจำเป็นต้องมีไออัศวินมาช่วยผู้ชม damage ก็ไม่เพิ่มด้วย ประมาณนี้สำหรับอาชีพราชานะ ต้องเล่นกับเพื่อนจริงถึงจะเห็นความสามารถ ถ้าไม่เล่นกับเพื่อนก็เหมือนอาชีพเปล่าเลยนะอาชีพนี้ ต่อไปอาชีพ tycoon นะผู้ชม เลือดเราจะเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็ damage เพิ่มขึ้น ถ้าเมื่อเราขายของไหนลองขายสิ เอ้ย เพิ่มจริงด้วยผู้ชม ผมขายไปได้ตังค์มาเจ็ดสิบดอลนะตอนนี้ เลือดเราเพิ่มนะ มันกำลังรีให้มันเต็ม เรามีเลือดแล้วก็ damage เพิ่ม ตอนนี้ผมมีตังค์เริ่มต้นอยู่ที่เจ็ดสิบดอลแล้วถ้าผมเอาตังค์ออกอะมันจะยังนับไหมอ๋อเหมือนจะนับไปเลยท่านผู้ชม ตามดอลที่เราเสียไปนะ ไม่ไม่ใช่ดี ตามดอลที่เราได้มา ต่อให้เราจะไปซื้ออะไรมันก็นับไปแล้วนะ ไม่เป็นไรท่านผู้ชมกดซื้อของได้ต่อนะ มาเดี๋ยวมาลอง test damage กัน เมื่อกี้ยอดตังค์สูงสุดผมอยู่ที่เจ็ดสิบดอลนะผู้ชม แต่มัน max สุดที่ สองพัน ดอลนะ กับการเพิ่ม damage แล้วก็เลือด มาดูกันว่าผมเพิ่มไปแค่เจ็ดสิบดอลมันจะแรงขนาดไหน แล้วก็ถึงขนาดไหนท่านผู้ชมสำหรับอาชีพ tycoon มา มาลอง damage ที่หมู่บ้านกันนะผู้ชม ผมจะลองยิงดูนะเจ็ดสิบดอลเฮ้ย จริงไหมเนี่ย เฮ้ยท่านผู้ชม ผมขายไปแค่เจ็ดสิบดอลผม one shot ซอมบี้ได้แล้วอ่ะ และความถึกก็เหมือนจะถึกมานิดนึงนะผู้ชม เลือดไม่ได้เพิ่มเยอะนะ แต่ผมขายไปแค่เจ็ดสิบดอลเองอ่ะ ยังไม่ถึง สองพัน เลยอ่ะ ดูผมยิงนะผู้ชม ยิงจุดไหนก็ตุยหมดนะซอมบี้อ่ะ นัดเดียวจอดเลย โกงเกิน โคตรโกงนะผู้ชม ผมขายไปแค่เจ็ดสิบดอลเองอ่ะ ถ้าผมขายครบ สองพัน ดอล damage มันจะขนาดไหนไหมเนี่ย ไม่ยิงแบบบุ๊บทีเดียวตุยเลยเหรอผู้ชม อันนี้ไม่รู้นะ ต้องไปลองกันนะ แต่เลือด เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีของใหม่ไหมวะผู้ชม
ซึ่งประโยชน์มันก็คือ
มีของใหม่มาอย่างหนึ่งเป็นบันไดนะ ผมลืมบอกไป เดี๋ยวผมไปลองใช้ให้ดู เขาไม่ได้เขียนใน patch note อะมาเจอในบ้านพอดี เอ็งออกไปก่อน อาวุธตีใกล้เราเหมือนจะแรงขึ้นอยู่นะท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมกดตีรัวนะ เดี๋ยวไม่ได้เวอร์มาก นี่บันได โอ้ของชิ้นใหม่ซึ่งวางบนรถไฟไม่ได้นะ เพราะว่ามันจมท่านผู้ชม เนี่ยกดเก็บไม่ได้ต้องวางด้านนอก โอ้ยออกไปก่อน วางนอกก็ลากขึ้นนะท่านผู้ชม เอาขึ้นไปสิพี่ เหมือนจะหนักอยู่นะ บันไดความสามารถก็คือทำชั้นสองแค่นั้นท่านผู้ชม ใช้เป็นที่ไต่ขึ้นชั้นสองนะ ใครช่างหอคอยอะไรเนี่ยแค่นี้ท่านผู้ชม บันไดมีประโยชน์แค่นี้แหละ เอามาไว้สำหรับคนสายสร้างเลยบันไดนี้ ประมาณนี้สำหรับอาชีพของ tycoon นะ ผมเรียกได้ว่ามันโกงผู้ชม ผมว่าน่าจะเป็น ที เอส อันใหม่เลยตัวนี้ อาจจะเป็น ที เอส คัสใหม่เลยนะ โหดมาก ราคาไม่แพงด้วย ไปลองซื้อกันนะผู้ชม อาชีพต่อไปอาชีพอัศวินนั่นเองผู้ชม เริ่มต้นมาไม่ได้อะไรนะ เรามีกล่องในตัวมาเลยไม่มีกล่องให้นะผู้ชม แล้วก็ได้ดาบมาหนึ่งอันเป็นดาบธรรมดาผู้ชมไม่ใช่ดาบเอ็กคาลิเบอร์นะ ผมจะลองเอาไปขายดูขายได้ไหม ปึ๊บ อ้าวไม่ได้ ขายดาบไม่ได้ด้วย แล้วก็ล่ะ ปั๊บ ปั๊บ ลองดูผู้ชมขายได้ไหม เฮ้ยฮึบ อือหือขายไม่ได้สักอย่าง โอเคผู้ชมคาร์นี้ไม่มีอะไรเลย นอกจากให้เกาะมานะ เกาะหมวกเกาะตัวแล้วก็ดาบ แล้วก็วิ่งได้ปกติดีกว่า class Iron Class นิดนึง Iron Class จะวิ่งช้าแต่เราได้เกาะเต็มตัวผู้ชม ประมาณนี้สำหรับอาชีพนี้ไม่มีอะไรมากเลย มีแค่ให้เกาะมาเริ่มต้นเท่านั้นนะ ต่อไปอาวุธใหม่ผู้ชม เป็นปืนพูนะ ซึ่งจะเจอได้ตามบ้านสีดำไม่ก็บ้านที่มัน drop ปืนผู้ชมบ้านสีเหลือง เดี๋ยวผมจะลองใช้ดวลกระสุนที่ใช้เป็นกระสุนสีฟ้านะ ที่ผมให้ดูไปต้นคลิปผู้ชม เป็นกระสุนไรเฟิลสีฟ้า เขียนว่า rifle ammo เหมือนกันนะจะเป็นสีฟ้านี่ผมได้มาร้อยยี่สิบนัดละเดี๋ยวมาลองใช้กันผู้ชมปืนพลุ damage มันจะเป็นไงนะเขาบอกเป็นปืนที่ปืนแรกมั้งที่ตี area ผู้ชมเนี่ยมันยิงเป็นพลุเห็นไหมถือว่าสวยอยู่นะ นี่ผู้ชมมีเอโบหลายตัวเลย เดี๋ยวผมลองยิงดูนะ มันเป็นปืนตี area นะผู้ชมปืนนี้ ตีหมู่ กระสุนก็เหมือนจะรีไม่นานเท่าไหร่ยิงไป ปับโดนหมู่นะผู้ชม damage อาจจะไม่ได้เวอร์มากแต่มันตีแบบ area นะ เฮ้ยโดนเราด้วยผู้ชม เวลาใช้แล้วมันระวังกันหน่อยนะ มาโดนตัวเองด้วย มีข้อเสียอยู่นะเนี่ย รัศมีมันไกลผู้ชมระวังโดนตัวเองด้วย ปาบ ยิงไปครับ ปูมไอโบไปหนึ่ง ผมว่าปืนอื่นก็ยังดูเล่นง่ายกว่านะ แต่มันเคลียร์มอนง่ายสำหรับใครใช้บุกหมู่บ้านบุกอะไรที่มันแบบมีมอนเยอะๆท่านผู้ชม อาจจะทำให้เคลียร์เร็วขึ้นนะ เอาจริงผมว่า ถ้าได้ปืนสายฟ้ามาใช้ปืนสายฟ้าดีกว่าท่านผู้ชม ปืนนี้เอามาใช้แก้ขัดนะ ในระหว่างที่เรายังไม่เจอปืนสายฟ้า โหใช้ได้ดูถึง damage จะไม่ได้เวอร์ก็เถอะ ผมจะลองลิงเอ้ยลองยิงซอมบี้เกาะดูกันนะผู้ชม มันจะแรงเปล่านะ ปับ เฮ้ยเหมือนจะยิงเข้านะผู้ชม เราไม่จำเป็นต้องเล็งส่วนไหนเลยนะ ก็เข้าหมด ถือว่าใช้ได้อยู่ เหมือนจะเจาะเกาะนะปืนนี้ damage มาแรงนะสองนัด แล้วถ้าผมเล็งหัวมันจะได้ไหม ปับ มันก็ไม่ต่างจากเดิมผู้ชม damage ก็ไม่ได้ต่างจากเดิมนะ เท่าเดิม ไม่ว่าเล็งส่วนไหน damage ก็จะเท่าเดิมปืนนี้ ซอมบี้ธรรมดายิงสองทีเลยเหรอพี่ เออ ผมว่าใช้ปืนไรเฟิลยังแรงกว่านะ ถ้าเราเล็งเล็งแม่นหน่อยอะ แต่ถ้ามากับเพื่อนอาจจะเล่นง่ายนะ ให้เพื่อนเป็นคนยิงอะแล้วก็ยืนเฮ้ยแต่มันจะโดนเพื่อนด้วยหรือเปล่าคุณผู้ชม คือถ้าปืนนี้ยิงแล้วโดนเพื่อนด้วยนี่ <laughs> กลายเป็นเกม อันนั้นเลยคุณผู้ชม เกมแนว เอฟ พี เอส ยิงกันเองแล้วอะเขาน่าจะยิงกันเองอะถ้าปืนนี้ยิงใส่เพื่อนได้ เพราะ damage มาโดนตัวเองได้นะคุณผู้ชม แต่ถ้ายิงใส่เพื่อนนี่จะเป็นยังไงวะเนี่ย โอเคคุณผู้ชมชิ้นต่อไปจะเป็นเจ้านี่ เฮ้ย นี่คุณผู้ชมเป็นพลุนะ ซึ่ง drop ตามบ้าน เอ้ยอย่าเพิ่งมาพี่ เราสามารถใช้งานได้โดยที่เราไม่ต้องเอาไปตั้งบนรถไฟก็ได้นะคุณผู้ชม หาที่วางก่อน นี่ผมวางไว้แถวนี้แล้วกันนะ ลองกดใช้ดู โดนไหม ยิงไปคุณผู้ชมยิงพลุ ตุ้ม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  อืม โดนบ้างไหมน่ะ โอ้โหคุณผู้ชมเบา <laughs> ไม่มีอะไรตุยเลย damage เบามาก เป็นอาวุธที่ใช้งานจริงไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่นะคุณผู้ชมปืนนี้ไอ้กับปืนใหม่ปืนพลุนะ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปลองใช้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ อ่ะ กด E ยิงปิ้วปิ้วเป็นฝนพลุ มันโดนผมได้ไหมเนี่ย ไม่ อ้าวโดน <laughs> โดนได้คุณผู้ชม เป็นอาวุธที่ดีแต่ว่ามันใช้แกล้งเพื่อนได้นะ อาวุธใหม่สองอย่างนี้ ผมว่าใช้คิวเพื่อนได้ เหมาะกับการ <laughs> กับการ โอเคคุณผู้ชมก็จบไปแล้วนะกับการในอัปเดตรอบนี้ ก็เป็นอัปเดตเล็กๆคุณผู้ชมยังไม่มีอะไรมากนะ อัปเดตอาวุธที่แบบโคตรเกรียนๆมานะ ถ้าใช้ฆ่าเพื่อนได้จริงน่าจะ โอ พี มากคุณผู้ชม แล้วก็เหมือนเดิมอาชีพที่โกงสุดรอบนี้จะเป็นอาชีพ tycoon ใหม่นะ เดี๋ยวเรา quest ใหม่มาเดี๋ยวผมมี quest มาสอนทำ quest อีก quest หนึ่งคุณผู้ชม ใครไม่ได้ก็รีบทำนะตอนนี้ ก่อนมันจะไปคุณผู้ชมเดี๋ยว quest ใหม่จะมาแล้วนะโอเคผมคลิปนี้ก็เพียงดูผมขอบคุณที่ดูผมฝากกดติดตามกดไลค์ก็กดกระดิ่งเพื่อคลิปใหม่คุณผู้ชมคลิปนี้ไม่จบฝากกดไลค์ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละ bye